สวัสดีครับสมาชิกนกนอกกรงทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพามาให้ชม นี่ ตัวนี้ไก่แจ้ ญี่ปุ่นขาสั้นตอนะครับ ตัวที่ผมเคยทำคลิปว่า เพิ่งได้ลูกตัวแรกนะครับนี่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  เอาออกมาเดินเล่นอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ผมเองก็เพิ่งจะเลี้ยงเป็นตัวแรกเหมือนกันนะครับ ผมได้ไข่มา ทีมงานก็ให้ให้ไข่มาฟัก นะครับแล้วก็ให้ลูกผมไว้ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งผมเองอ่ะเพิ่งจะเคยเลี้ยงเป็นตัวแรกนะครับซึ่งเพิ่งจะรู้จักเขาด้วยเขาเรียกว่า ไก่แจ้ซารามอนะครับ ซึ่งเป็นไก่แจ้ที่ เขาทำเป็นหุ่น ที่เพื่อจะเอาไปแก้บนไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับ หรือว่าทั่วๆไปที่ว่าอยู่ใน เป็นไก่ที่บูชานะครับเป็นไก่ที่บูชาหรือว่าประดับ ประดา ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นความเชื่อ ที่สวยงามนะครับเนี่ยเขาจะ ยืดอกนะครับก็จะแบบแบบ หน้าอกก็จะเด้งขึ้นมาสูงๆนะครับ ก็จะเด้งขึ้นหางเขาก็ จะเด้งแบบเนี้ย จะเด้งใกล้กันนะครับแต่ก็ตัวเล็กมากนะครับก็ตัวเล็กมากเนี่ย อันนี้อายุประมาณยี่สิบวันแล้วนะครับ ตัวได้แค่นี้อยู่เลยนะครับ อายุก็ไล่ๆกันนะครับกับตัวนี้ห่างกันไม่เยอะนะครับถ้าเกิดเปรียบเทียบอายุห่างกันไม่เยอะแต่ดูลักษณะของเขาการเดินครับเนี่ยก็จะเด้งขึ้น หางก็จะเด้งขึ้นไปชนกับหัวนะครับยิ่งโตก็ยิ่งเด้ง ซึ่งเป็นไก่สายประกวดด้วยนะครับ เรียกว่าไก่แจ้ซารามอนะครับ อายุก็ประมาณยี่สิบวันแล้วนะครับ ผมจะให้ดู ผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยได้ได้ได้นั่นเขาเพราะว่า อยู่ในกรงอนุบาลนะครับ นี่นี่เดี๋ยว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  จะมาตีคนนี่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 อันนี้ไก่แจ้ญี่ปุ่นนะครับขาสั้นตอของผมตัวนี้ เป็นลูกตัวแรกในคอกก็ว่าได้นะครับ เป็นไก่ที่ผม คิดว่า ทำยากมากนะครับกว่าจะได้สักตัวหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าเขาไข่เขาไม่ค่อยมีเชื้อนะครับ สมมติว่าไข่ห้าฟองเนี่ยได้สักสามตัวเนี่ยถือว่าเก่งแล้วนะครับที่มีเชื้อแต่ของผมได้แค่ตัวเดียวอยู่เลยนะครับแต่อีกตัวนึงออกแล้วนะครับ อ่าแต่ยังเล็กอยู่ ยังอยู่ในตู้อนุบาลอยู่ผมก็เลยยังไม่ได้เอามาถ่าย ขาสั้นตอนะครับ พอแม่คู่เดียวนะครับเหลือเหลือคู่เดียวแล้วตอนนี้ แต่ตัวนี้นะครับน่าสนใจมากนะครับ เขาเรียกว่าซาลามอนะครับไก่แจ้เนี่ยเราดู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 การยืนของเขาเนี่ยผมว่าน่ารักนะครับ เขาบอกว่ายิ่งโตมันก็ยิ่งเด้งนะครับตรงหน้าอกเนี่ยเขาจะเด้งผมไม่เคยเห็นตัวเป็นๆตัวจริงๆนะครับเคยเห็นแต่ เป็นรูปปั้นที่เขาไว้บูชาหน้าไข่นะครับที่เยอะๆที่เป็นข่าวดังๆนะครับว่าตอนนี้ หยุดถวายไก่ให้กับ ไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับเพราะว่าไม่มีที่จะเก็บแล้วนะครับนี่แหละไข่วันนี้แหละ สายพันธุ์ตรงๆก็มาจากมาเลเซียนะครับ มาจากประเทศมาเลเซียเลยนะครับไก่ซารามอ นี่ ดูเขายืนเด้งยิ่งโตยิ่งเด้งเป็นสายประกวด ผมเคยเข้าไปดูการประกวดของเขาในคลิปนะครับก็คือ ตัวไหนยิ่งเด้ง หัวกับหางมาชนกันเนี่ยก็ ถือว่าสวยนะครับ ดูท่าทางเดินอวดโฉมก็จะปล่อยให้อวดโฉมบนโต๊ะนะครับในการประกวดเดี๋ยวผมจะลองเอา เอาภาพ ว่าเวลาโตเนี่ยเป็นแบบไหนขึ้นเป็นเป็นอันนี้ให้ดูตอน ตอนที่ผมไปทำวิดีโอนะครับอันนี้ผมถ่ายเฉยๆกับกล้องนะครับ เนี่ยนี่ผมจะเอามาปล่อยเล่นกับเขาบ้างนะครับปล่อยเล่น ภาพอาจจะ ย้อนแสงหรือเปล่า นี่ครับก็เลี้ยงอยู่ด้วยกันนะครับเลี้ยงอยู่ด้วยกันสองตัว อันนี้ผมไม่ทราบนะครับว่าเพศไหนมันก็ยังเล็กนะครับ รอจนกว่าเขาจะโตแล้วก็ ให้รู้เพศนะครับให้รู้เพศแล้วผมก็จะ หาอีกตัวหนึ่ง เพื่อจะมาเพาะพันธุ์นะครับเป็นไก่ซารามอนะครับ ก็จะเพาะพันธุ์ด้วยไก่ซารามอผมดูว่าน่ารักดีนะครับผมก็เพิ่งเคยเลี้ยงนี่แหละนะครับผมผมผมเพิ่งเคยเลี้ยงนี่แหละ เนี่ยเพิ่งจะมีตัวแรก แล้วก็รู้จักกันโดยบังเอิญด้วยนะครับกับ กับคนที่เอาไข่มาฟักนะครับ เขาบอกว่าตาลามอผมไม่รู้จักผมก็เลยไปค้น <laughs> เออจนเห็นเออน่ารักดีนะครับน่ารักดี เขาก็เลยให้ผมตัวหนึ่งนะครับผมฟักให้เขาฟักไข่ให้เขาเขาได้ไปสองตัว ผมเอามาตัวหนึ่งออกสามตัวนะครับของเขาอะ เขาเอาไข่มาใบไม่มีเชื้อใบหนึ่งแล้วก็มันร้าวใบหนึ่ง ก็ได้สามตัวเขาก็เลยให้ผมมาตัวหนึ่งนี่ ซารามอผมก็ได้ถือโอกาสว่า อยากจะลองเลี้ยงดูว่าโตขึ้นเขาจะตัวยังไงนะครับเป็น โตเต็มวัยเนี่ยจะตัวแค่ไหนอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะผมมองว่าไก่แจ้ญี่ปุ่นเนี่ยมันเล็กแล้วนะครับแต่ไอตาลามอนี่เล็กกว่านะครับเล็กกว่า เล็กกว่าแน่นอนนะครับถึงโตเต็มวัยก็จะเล็กกว่าแน่นอน แต่คือการยืนน่ะมันจะสูงกว่านะครับเพราะว่าเขาเด้งเด้งอกขึ้น จากจากภาพที่ผมไปเห็นมานะครับ จากไปเห็นในคลิปตัวเป็นๆนะครับแต่คือตัวจริงแบบนี้เนี่ยผมเพิ่งจะเลี้ยงแล้วก็จะอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะครับเวลาเขาโตมาจะอยู่ลักษณะแบบไหนอะไรยังไงนะครับว่า รูปร่างเขาหุ่นเขาตัวเขาประมาณไหนนะครับ อันนี้ผมมาปล่อยให้กินหญ้านะครับ ปล่อยอิสระบ้าง เดี๋ยวก็จะจับเข้ากรงนะครับ แต่คุยกันไว้แล้วแหละกับเจ้าของเขาอะที่เขาให้มาว่าผมจะเลี้ยงดูว่าถ้าเกิดมันเป็นตัวเมียก็จะขอแบ่งเป็นตัวผู้มาถ้าเกิดเป็นตัวผู้ก็จะแบ่งเป็นตัวเมีย อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอรอรอให้มันโตกว่านี้ก่อน ส่วนไก่แจ้ตัวนี้นะครับก็น่าจะเป็นตัวเมียนะครับน่าจะเป็นเมีย น่าจะเป็นตัวเมีย แล้วผมจะลองว่าสองสายพันธุ์เนี้ย ถ้าเกิดเราผสมเนี่ย มันจะได้หรือเปล่าต้องรู้รอดูก่อน <laughs> ว่ามันตัวประมาณไหนถ้าตัวไล่ๆกันเนี่ยก็น่าจะ เอ่อเป็นการผสมข้ามสายพันธุ์ที่น่าดูนะครับว่าลูกจะออกมาแบบไหน ระหว่าง ซารามอกับญี่ปุ่น อันนี้สิ่งที่ผมกำลังจะทำ ต่อไปนะครับในในในการเลี้ยงสัตว์ของผมเนี่ยเพราะว่าผมเลี้ยงหลายๆ หลายๆสายพันธุ์มีนกมีไก่มีอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมีท่านสมาชิกอยากจะดู ไก่นานะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูวันหลังนะครับ ถ้าบ้านผมก็เรียกว่านกพลิกอ่าเป็นสัตว์สงวนนะครับเป็นสัตว์สงวน แต่คือผมเลี้ยงแอบแอบไว้หลังบ้านนะครับ <laughs> ก็ไม่แนะนำนะครับใครจะอันนั้นก็เสี่ยงนิดนึงนะครับ บ้านผมเรียกนกพลิกแต่อันนี้ก็ อีกชื่อหนึ่งบางพื้นที่ก็เรียกไก่นาบ้าง ไก่ป่าบ้างนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าชื่อเขาอะไรกันแน่นะครับ แต่เนี่ยไก่ สายพันธุ์ประกวดตั้งตั้งตรงสายพันธุ์นะครับพูดถึงเนี่ยสายพันธุ์อยู่ที่ว่าใครชอบแบบไหน จากที่เลี้ยงผมว่าซารามอนี่ก็เลี้ยงง่ายนะครับเลี้ยงง่าย นะครับเลี้ยงง่ายเหมือนกันนะครับ ก็กินอยู่ก็เหมือนกับญี่ปุ่นนี่แหละครับ กินอยู่ด้วยกันได้นะครับก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ เพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีแบ่งนะครับท่านสมาชิกที่อยู่ โซนภาคใต้นะครับก็รอติดตามไว้นะครับก็สามารถจัดส่งกันได้นะครับหรือว่ามารับที่ฟาร์มมารับที่บ้านก็ได้นะครับ ถ้าเกิดในกรณีที่เขา ขยายลูกนะครับ ก็แบ่งๆกันไปเลี้ยงนะครับเพื่อความน่ารัก ผมว่ามันมันตัวไม่โตนะครับ นี่อายุผมว่าห่างกันจริงๆแล้วไม่เกินไม่เกินยี่สิบวันนะครับสองตัวเนี้ยไม่เกินยี่สิบวันผมต้องดูบันทึกนะครับผมบันทึกไว้แน่นอนแต่คือผมจำไม่ได้ แต่ผมบันทึกไว้ว่ามันห่างกันกี่วันตัวนี้ ออกวันที่เท่าไหร่อีกตัวนึงออกวันที่เท่าไหร่เนี่ยผมจดไว้หมดนะครับแต่คือผมจำไม่ได้ แต่ถ้าจำไม่ผิดก็คือไม่เกินยี่สิบวันแน่นอนนะครับ อาจจะสิบวันด้วยซ้ำแต่ขนาดเนี่ยต่างกันเยอะเลย ไอ้ซารามอกับญี่ปุ่นเนี่ยญี่ปุ่นก็ไม่ได้โตนะครับเนี่ยก็แค่นี้แหละนะครับ ก็อาจจะมี ขนหางที่ยาวขึ้นมาขนปีกที่ยาวขึ้นมา แค่นั้นเองนะครับส่วนโตตัวก็โต กว่านี้ก็ไม่เยอะแล้ว ก็ดูจากพ่อแม่พันธุ์นะครับก็ตัวเล็ก แต่ซารามอนี่น่าสนใจ เพราะว่าผมเองก็เพิ่งจะเลี้ยงเป็นตัวแรกนะครับ สามารถดูเพศได้ด้วยตัวเนี้ย ยังเล็กอยู่ ครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ ถ่ายให้ชมกันเล่นๆนะครับเผื่อสมาชิกคนไหน มีความรู้ในเรื่องไก่ซารามอนะครับก็สามารถคอมเมนต์ แนะนำหรือว่า บอกกล่าวให้กับท่านสมาชิกคนอื่นๆได้มาอ่านแล้วก็ได้รู้จักเพิ่มขึ้นและก็เป็นความรู้ให้กับตัวผมเองด้วยว่าซารามอเนี่ยเป็น ไก่มาจากสายพันธุ์ไหนกันแน่หรือว่าจะเป็นไก่ประเภทไหนอะไรอย่างนี้นะครับการเลี้ยงดูเป็นแบบไหนก็ใครมีความรู้ในส่วนของตรงนี้ก็สามารถคอมเมนต์ แจกจ่ายความรู้ให้กับผมแล้วก็เพื่อนๆสมาชิกท่านอื่นๆกันได้นะครับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ